สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะวันนี้ครับผมถึงคิวขึ้นม่วงวิบวับตัวที่ถูกลืมฮะเรียกว่าตัวที่ถูกลืมยังว่าได้ครับผมเพราะลืมไปนานแล้วฮะโอ้โห max มาตั้งนานไม่ได้ทำเป็นร้อย อี พี แล้วมั่งแล้ววันนี้ครับผมตัวที่เราจะไป fuse hybrid ม่วงวิบวับในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Erliphosaurus นั่นเองนะผมว้าวดีเลยครับผม โอ้โหนานจนลืมจริงๆฮะก็ฟิลนะผมกินพืชกับเจ้าไดโลโฟซอรัสนั่นเองครับผม Erliphosaurus กับเจ้าดิโลของเรานะครับผมโอเคมา ล่างนี่คงไม่ต้องดูแล้วนะอ่าดูน้อนหน่อยครับผมให้ชื่นใจฮะว่าล่างน้อนจะหายแล้วแต่จริงๆไม่หายไม่หายเพราะน้อนเป็นฮีโร่เป็นไดโนเสาร์ฮีโร่อยู่แล้วนะผมและของพี่เนี่ย max level ไปแล้วคือถ้าทำได้สองตัวนะพี่บอกเลยโกงมากแพ็คไหนก็ชนะหมดอ่ะลงมาคือกดท่าไม่ตายกดท่าไม่ตายจบ <laughs> อะไรก็โกงไปเขาเลยให้ทำแบบว่าไดโนเสาร์ฮีโร่แค่ตัวเดียวต่อหนึ่งสายพันธุ์นะผมโอเคแล้วก็ไปดูอีกตัวหนึ่ง เออนี่ดูหน้าน้อนไว้ครับผมตอนนี้เราจะขึ้นไฮบริดแล้วแล้วขึ้นไฮบริดก็กลายเป็นกินเนื้อบ้านพี่ดิกินเนื้อเต็มเปรี้ยเต็มเปรี้ยครับผมโอเคมาปะไปไป fuse hybrid เธอลูกพ่อโอเคหนูรอมานานแล้ว Erliphosaurus ได้เวลาลงกระป๋อง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมดูโคดโอเคจัดมาฟืบ มาแล้วครับผม Erliphosaurus มาแล้วเย้ โอ้โห ว้าวว้าวครับผม อู้ในที่สุดนอนก็มาอ้าวนอนมาอยู่กินพืชเลยเหรอเออนอนเป็นม่วงวิบวับแต่ว่าบ้านพี่เนี่ย ที่ไม่พอจริงๆที่ทางเนี้ยโล่งมากว่าจะหาจัดอะไรอยู่ยังไม่ได้ว่างสักทีโอเคนั้นวางตรงนี้ไปก่อนฟึบโอ้โหเย้อย่างน้อยนอนก็เป็นม่วงวิบวับแล้วเว้ยอู้ ดูดิ เจ้าเออริโฟ ตัวเล็กเท่าเจ้าดิโลเลยเนาะเท่าไดโลเลยปะดูดิ โอ้โหตัวเล็กกระจิ๋วมากครับผมแต่น่ารักนะนนน่ารักนะ โอ้น่ารักแอนเดอร์เท่ครับผมดูว่าผมมีอะไรเหมือนเจ้าไดโลบ้างและมีอะไรเหมือนเจ้ากินพืชบ้างตรงหัวหงอนน่ะเหมือนกินพืชเลยแล้วด้านหลังเนี่ยก็มันไม่ใช่เงี้ยงออกมาแต่มันจะเป็นเหมือนขนครับผม ขนดูดิอ่าขนฟูๆสองข้างครับผมก็ออกจะไปแนวกินพืชแต่ว่าใช้โมเดลของเจ้าไดโลนั่นเองครับผม คือโมเดลของกินเนื้อแต่ว่ามีส่วนผสมของกินพืชบ้างครับผมแล้วตรงแผงคออ่านะมีการเกาเหมือนกันตรงช่วงคอนะผมจะมีขนออกมาเห็นไหมช่วงแก้มกระพุ้งแก้มปะอ่าแล้วก็หางครับผมก็จะมีขนปุยๆออกมาด้านหลังก็ขนปุยๆเลยให้ได้เห็นครับผมเล็บยาวด้วยเป็นการ fuse hybrid ที่ลงตัวแบบเท่ๆแปลกๆ <laughs> เท่ๆแปลกๆครับผมโอ้โอ้เกาคอซะหน่อยลูกป้าไปกินอาหารนะลูกเดี๋ยวอ๋อ fuse hybrid ออกมาแล้วจะหิวเอา และถ้ากินเหมือนเจ้าดิโลเฮ้ยนี่นี่กระโดดลงบ่อแล้วไม่ให้ตัวดูด้วยกระโดดลงบ่อแล้วไม่ให้พ่อดูเดี๋ยวก่อน อิ่มแล้วใช่ไหมลูก <laughs> มาแบบอิ่มแล้วโอเคครับผมกันมาดูค่าพลังของเขาเลยครับผมม่วงวิวับตัวนี้ โอ้โหร่างแรกเลเวลสิบได้ผมเลือดจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ครับผม damage อยู่ที่ หกร้อยหก ทำเงินอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ สิบสอง ชั่วโมง ว้าวว้าวครับผมถือว่าเป็นสายแท้งอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะผมเพราะว่านั้นเนี่ยออกทางแบบก็แทนด้วย damage ด้วยป่ะเพราะมันเป็น fuse hybrid ของตัวระดับ rare เฉยๆนะเพราะว่าดิโลเนี่ยมันเป็นระดับ rare เท่านั้นครับผม fuse กับ regen สอง ออกมาค่าพลังเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมทุกคนแล้วก็ถ้าปลดล็อกแล้ว สามารถซื้อด้วย ดี เอ็น เอ ตอนยังไม่ลดราคานะผมอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบ บาทนะผมทุกคนว้าวเจ็ดสิบ บาทแล้วป่ะมี่ <laughs> เจ็ดสิบ ดี เอ็น เอ โอเค ป่ะป่ะเดี๋ยวก็ค่อยขึ้นล่างสองกันอีกทีครับผมมาวันนี้มีแพ็คให้หวดหรือเปล่าแพ็คไม่มีอันนี้แพ็คนกเอี้ยงโอ้อันนี้ไม่น่าหวดให้คนดูอันนี้แพ็คอะไรอ่ะเริฟไบ โอ้ regen สองเต็มเลยแต่เหมือนจะจำกัดตัวไหมนั่นอ่ะ เหมือนโอ้โหจำกัดตัวทั้งสองแพ็คเดี๋ยวดูก่อน ตัวอะไรวะ อะไร อะไรอ่ะ อะไรจะให้ตัวสเตโกไปตบกินเนื้อสามตัวปะล่ะโอ้โห คืออะไร ใช้เวโลซีแรปเตอร์ gen สอง gen เอ้ยนี่มันตระกูล gen สองหมดเลยนี่หว่าแรปเตอร์ gen สองครับผมสไปโน gen สองทีเล็ก gen สองดิโพ gen สองสเตโก gen สอง เพื่ออะไรตุจะเป็นชนะยังไงอ่ะโอ้โห แล้วแพ็คนี้อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเอาเล็บยาวไปตบสกอร์เปียนเล็กปะเอาไหมเอาอย่างนี้ <laughs> โอ้ยมันใจเลือกไปแล้ว งั้นก็รีวิวนี่ละกัน Battle State เออพี่จะได้ได้ถ้าเอาแบบนี้ลงไปอ่ะมันยังพอลุ้นพอหวังใช่ไหม มันยังพอได้เมื่อกี้คือมัน <laughs> มันไม่ได้จริง มา มาคราวนี้ชนะชัวร์ถ้าไม่ชนะนะ พี่พอเลย พี่พอเลย นี่ไม่ไม่เล้าหรือไม่ยื้อไว้ นี่ถ้าตัวขนาดนี้มันเพอีกก็ไม่ใช่แล้วนะเมื่อกี้คือ อย่าว่าคำนวณพลาดเลยโคตรประมาท โอ้โหแล้วตบด้วยดึง พี่โตบอกจะมาเล่นอะไรกับพี่เนี่ย เฮ้ยพี่โตแทงนี่หว่าวันเนี้ย วันนี้เป็นพี่โตแทงเหรอไอพี่โต พี่โตโอ้โหมาเพื่อนนอนๆมาเพื่อนมาเพื่อนนอนๆลุงงี้เอาเพกิกาโลมาก็ดีป่ะวะเพกิกาโลมันก็แทงได้ ถึงเลือดจะโอ้โห เพกิกาโลยัง ภาษีแทงดีกว่าอีกเพราะพี่โตมันใส่ damage ไงไม่ใช่ใส่แทง แล้วมันก็เหลี่ยม มันก็ยังมีเก็บหนึ่งอะทุกคนคิดดู มันก็ยังมีเก็บหนึ่งอะคิดดูดิบับเรียบร้อยไปดิ อยากเล่น Battle State ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่า Battle State ที่เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเลเวล เก้าสิบหก บวกๆขึ้นไป มันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆแค่อยากให้ทุกคนได้ดูฮะ ว่ามัน ตึงแค่ไหน <laughs> นี่ดีนะพี่เจอไอ้เจ้ากินพืชถ้าพี่เจอครึ่งบกครึ่งดาวนี่พี่จะไปยังไงเนี่ย พี่จะไปเล่นยังไงเนี่ย โอเค และตอนนี้เหลือหนึ่งใช่ไหม อ่ะเหลือหนึ่ง ตบเผื่อไปแล้วก็สเตโกซอรัส พี่ต้องตบสเตโกอ่ะให้เลือดมันเหลือติ่งหนึ่งติ่งหนึ่งก็แล้วกันโอเคบอกแล้วถ้าพี่เอโดแรปเตอร์ลงสนามพวกแกโดนแน่มาแล้วครับผมสเตโกซอรัสเจ็ดสองมาแล้ว คือไม่ใช่อะไรที่พี่กลับมาเล่นตรงนี้พี่อยากเขียนแบบโหดๆด้วยครับผมตัวเนี่ย โอเคไม่ได้เล่นแบบตัวใช้ตัวโหดๆเหมือนพี่อินโดแรปเตอร์อย่างเงี้ยมันนานมากแล้วนะเอาจริงๆนานสักพักแล้วนะ นี่ไงส่งตรงส่ง <laughs> ส่งตรงของจริงบับ <laughs> อย่างเงี้ยเออไม่ชนะจะโดนไหวเลยเออไม่ชนะจะทำไงลบเกมเลยถ้าอย่างนี้แล้วไม่ชนะเนี่ยใช่ไหมเออ นี่คือการอุ้ยโอ้โหมันกันสามเนี่ยมีอือหือตบยังไม่ตุย นี่เขาคือการเลี้ยงเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยงตัวมาละเออริโฟมาแล้ว เรียกขอเรียกว่าเจ้าเดโลล่างไฮบริดแล้วกันไป นอนวางวางเอาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเผือกกระโดดบับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม ชนะไปแล้ว คนชนะมีสิทธิ์พูดมากกว่าเข้าใจไหมและแรจานมา โอ้ยแร <laughs> มันก็บอกเฮ้ยปาบี้รีวิวไดโลไฮบริดใช่ไหมเอาไดโลไป <laughs> ตัวเล่นตัวโหดเพื่ออะไร เล่นตัวโหดเพื่อเอาไดโลมาให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โห โอเคครับผมทุกคนมา นี่แพ็คนี้ก็มีนี่หว่าใช่ไหม แพ็คนี้ดิ บอกเลยว่าไม่มีปัญหาบอกแค่นี้แหละไม่มีปัญหานี่ถ้าพี่เอาแบบนี้ไป แล้วก็อ่ะเมกาโลซีเวียเฮ้ยโอ้โหแทรกกลางแทรกกลางชูเว็บชูเว็บ เลื่อนมา เราหาเล่นไปเรื่อยโอ้โหแล้วมันอยู่ไกลอ่ะไกลกว่ามหาเทพคอมปี้ร่างแรกอีกอ่ะคือค่าพลังมันเบา ปะจัดครับผม ขนาดมหาเทพคอมปี้ร่างแรกยังสูงกว่าแต่ต้องเข้าใจได้แหละมันน้อนมันรีวิวกับไอตัวที่มันเป็นระดับ rare เฉยๆอะเนาะ เออมันเป็นตัวที่รีวิวกับพวกระดับ rare มันก็เลยอาจจะค่าพลังแบบต่างๆหน่อยนะฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว พี่เรส พี่เรสยาพี่เรสยาสองมา โอ้โห มัน ว้าวมันจะเหลี่ยมเก็บไปไหนของพวกมันวะไม่เข้าใจเลยจริง คือให้ดูถ้าเกิดอ่ะถ้าพี่เอาไป พี วี พี อ่ะมันจะแบบเสมอตัวเกินนะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเจอค่าพลังที่ต่างมันก็ยุ่งยากอะนะเพราะมันเพิ่งร่างแรกแต่น้องเนี่ยเป็นสายแท้งจริงๆเราควรจะเอามาแท้งไงประเด็นอะ <laughs> ไปดอน บับเรียบร้อยเลสไปก่อนเดี๋ยวเรสไปแล้วตามมาด้วยปาโดมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เออริโฟตบมหาเทพยูดอนให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะตบปาโดก็ได้ตบปะโอ้ โหกันสี่ อย่าบอกนะรอบนี้กันสี่ <laughs> โอ้โหมีกันเดี่ยวเขาเรียกมีกันเดี่ยวทุกคน โอเคแล้วตบด้วยสี่บาโดไปแล้วอุ้ยบาโดเรียบร้อย หลุดก่อนก็โดนอีกครับผมกันสี่เนี่ยไป ดอดีตัวสุดท้ายเอริโกเอริโกลงตบคว่ำวับเรียบร้อยและถึงคิวของมหาเทพยูดอนที่เพื่อนๆนั้นไปตีทัวร์นาเมนต์มาได้มาแล้ว เอาละมา และตบด้วยสี่แบบนี้ก็เรียบร้อยครับผมเมกาโลซีเวียทำดีมากลูกและมาครับผมถึงคิวของ Erliphosaurus มาแล้ว มาลุ้นกันไม่ใช่ลุ้นว่าจะชนะยูดอนหรือเปล่าลุ้นว่า damage จะถึงเลือดยูดอนหรือเปล่า <laughs> มีได้แปดเลยนะแบบ max เลยนะอันเนี้ย แบบ max เลยนะถึงปะวะ ถึงดิโอ้โหถึงดิถ้ามันไม่มีแต้มกันก็ถึงดิวากมา วาก เอาดิเอาสุดอะบอกแค่นี้แหละพี่เอาสุดอะบักเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม นี่ นี่เอาสุดมันต้องอย่างนี้ครับผมทุกคน โอ้โหให้ตบมหาเทพยูดอนน่ะ โอ้โหทำไปได้ <laughs> คือยังไงถ้าเอามาเล่นก็ให้น้อนแทงอย่างเดียวอะถ้าเป็นพี่นะ น้อนมันค่าพลังไปทางแทงสูงอะแล้วก็แบบดูค่าพลังดิยังน้อยกว่ามหาเทพคอมปี้แบบร่างแรกอีกนะเว้ยแต่ก็เข้าใจอย่างที่บอกเลยมันน้อนมันเป็นร่าง fuse hybrid ของระดับ rare ใช่ไหมมันก็ต้องค่าพลังประมาณนี้ครับผมทุกคนไม่ถึงกับแย่ฮะก็โอเคครับผมทุกคนน้อนราคาถูกด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดมีลดราคามาพี่ก็จะรีบปั้นน้องขึ้น level max เนาะเพราะว่าน้อนเนี่ยซื้อง่ายขายถูกครับผม <laughs> ตัวละสี่หมื่นลดราคาก็น่าจะเหลือประมาณ สองหมื่น กว่าประมาณอินโดมินัสเร็กแหละก็โอเคครับผมยังไงก็ฝากน้อนตัวใหม่นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม